สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง TK Meng นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำ แท็บให้กดไลค์ให้กด Subscribe นะครับ ทำด้วยโปรแกรม kinemaster นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเข้าไปเลยนะครับ เรากดสร้างใหม่นะครับ ใส่ชื่อโปรเจกต์เป็นSubscribe นะครับ sub ก็ได้นะครับนี่ นะครับเลือกอัตราส่วนหน้าจอนะครับ เราก็จะเอาเป็น 16:9 นะครับ แล้วกดต่อไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับในโปรแกรม kinemaster นะครับ จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะนำสติกเกอร์มาใช้ในการทำแถบวิดีโอนะครับ ให้กดไลค์กด Subscribe นะครับ ขั้นแรกนะครับทุกครั้งนะครับ เราก็ทำการ เลือกฉากหลังกันนะครับ เราก็เลือกเป็นสีดำก่อนก็ได้ครับ นะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วครับสีดำแล้วก็เปลี่ยนสี ของตัว wallpaper ของเรา background ของเรานะครับ ให้เป็นสีเขียวเนาะ นะครับ สีนี้นะครับนี่ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พื้นหลังเราก็จะเป็นสีเขียวแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำ เลือกที่ layer ครับ ไปที่สติกเกอร์ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในร้านนะครับ อันนี้ผมโหลดมาใช้แล้วเนาะ นะครับ ไปดูในร้านกัน นะครับ ร้านของ kinemaster นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ นี่นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของไอคอนนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกได้หลายแบบเลยเห็นไหมครับ มี Subscribe ต่างๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ สามารถเอาไปเลือกใช้สำหรับเพื่อนๆได้เลย เราก็ลองหาดูนะครับ อันไหนที่ถูกใจกับเรานะครับ เดี๋ยวผมจะขอออกในส่วนของร้านค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกนะครับ อยู่ตรงไหนเนาะนะครับ ไอคอนนี้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเอาสัก เป็นแถบเดียวกันเลยนะครับ จะได้ง่ายนะครับ สักครู่นะครับ หาไม่เจอนะครับ แถบที่เป็นรวม ทั้ง 3 อันเลยเนาะ อันนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของไอคอนโซเชียลนะครับ นี่ ขวาล่างตัวนี้นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ เราทำการลงมาเลยครับ มาแล้วครับ เราก็ทำคำขยายนะครับ ให้เต็มแนวนอนนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพย์ให้ดู นะครับ คลิกในส่วนของถูกใจ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำตรงนี้เนาะ ผมจะขยับออกมานิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ ไม่เป็นไรตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไว้ตรงกลางแล้วกันนะครับ ผมจะทิ้งช่วงไว้หน่อยนึงครับ ขยับในส่วนของ background นะครับให้เข้ามาประมาณนี้นะครับ จะออกประมาณนี้นะครับ จริงๆผมอยากจะให้ช้ากว่านี้นิดนึงนะครับแต่ว่า เมื่อเราลงแบบนี้แล้วนะครับเราจะสามารถไม่ตั้งสมาอาจจะไม่สามารถตั้งเวลาได้นะครับในการให้มันแสดงนะครับทีนี้เราจะกด Export ไปก่อนนะครับ Export ไฟล์ตัวนี้เลยครับ ผมจะเลือกเป็น30นะครับ frame rate แล้วก็ 1080p นะครับ กดบันทึกวิดีโอเลยครับ นะครับเสร็จแล้ว นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะกดย้อนกลับนะครับไปที่หน้าสร้างโปรเจกต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะทำการสร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ชื่อนะครับซับ2ก็ได้ ซับ2นะครับประมาณนี้นะครับ เลือกอัตราส่วนเท่าเดิมนะครับ 16:9 แล้วก็กดต่อไปครับเลือก Asset รูปภาพเหมือนเดิมครับแล้วก็เลือกสีดำก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะย้อมพื้นหลังเป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เราทำการใส่ layer เข้าไปครับจิ้มที่ layer เลือก media นะครับ ให้เลือกในตัว Subscribe นะครับที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ลงมานะครับเป็นรูปแบบนี้นะครับนี่ เราก็ทำการขยายให้ใหญ่นิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับทำตัวนี้นะครับเราก็เหลือใส่เสียงเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้มันพอดีนิดนึง นะครับเราจะหาในส่วนของเสียงนะครับทีนี้เสียงอยู่ตรงไหน นะครับให้เราเลือกที่เสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในร้านเสียงเอฟเฟกต์นะครับเราจิ้มที่เสียงเอฟเฟกต์ก่อนแล้วเข้าไปที่ร้านนะครับ ในส่วนนี้จะอยู่ในหมวดหมู่ของทั่วไปนะครับเสียงเมาส์นะครับ ให้เราหาเลยนะครับอยู่ด้านล่างหน่อยหนึ่ง นี่นะครับ ในส่วนของเมนูคลิกเมาส์นะครับจะเป็นส่วนนี้ให้เราทำการดาวน์โหลดเลย แล้วก็จะมาอยู่ในเอฟเฟกต์อย่างนี้นะครับนี่เสียงคลิกเมาส์นะครับเห็นไหมครับที่ผมบอกให้ดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับจะมีให้เลือกนะครับ อันนี้คือเสียงเมาส์ที่1นะครับ เมาส์ที่2เมาส์ที่3นะครับ ผมจะลองใช้เมาส์ที่3ก็ได้ครับนี่ลงมาแล้วครับ เห็นไหมครับก็จะมี layer ในส่วนของเสียงคลิกเมาส์ที่3ลงมา หลังจากนั้นนะครับในการทำงานตรงส่วนนี้นะครับเราต้องทำการขยายนิดนึงนะครับ เพื่อให้ทำงานได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราลองเลื่อนแถบนะครับมาดูในส่วนของ ในจุดนี้นะครับจุดที่ เราต้องการนำเสียงใส่เข้าไปนะครับจุดนี้ จุดนี้นะครับ ในส่วนของแถบเสียงด้านล่างนะครับมันจะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนด้านหน้าจะเป็นส่วนของเสียงนะครับด้านหลังจะไม่มีเสียงนะ ให้เราทำการเลื่อนอย่างนี้เลยครับ จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ เป็นในส่วนของเสียงคลิก นะครับขึ้นมานี้ เราทำการเลื่อนเลยครับ จิ้มค้างเลื่อนมาเลยนี่ประมาณนี้นะครับ ลองกดเพลย์ดูก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมแถบมาเลื่อนมาแล้วเนาะเอาใหม่เอาใหม่ครับนี่ นะครับช่วงนี้นะครับเราทำการเลื่อนเสียงคลิกครับ นี่ครับกดเพลย์ดูครับ นะครับในส่วนนี้เราลองดูแล้วเนาะมันรู้สึกว่ามันจะเร็วไปนะครับที่ต้องให้ทำวิดีโอ เป็นสติกเกอร์ทำเป็นวิดีโอออกมาก่อนนะครับเพราะว่า ในส่วนแรกนะครับเราจะไม่สามารถเลือกความช้าความเร็วได้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนนี้เห็นไหมครับจะมีในส่วนของการเลือกความเร็วได้นะครับ ผมจะใช้ที่ 0.5 นะครับประมาณนี้นะครับ เอาใหม่ผมลืมบอกไปตอนแรกเนาะนะครับมันจะเลื่อนมาประมาณนี้นะครับ เราเลื่อนแถบนี้ไปนะครับ มาดูในส่วนของ จิ้มเมาส์ตรงแรกนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับเราทำการเลือกคลิปเสียงมาเลยครับ เลื่อนเสียงมาตรงนี้นะครับลองกดเพลย์ดูก่อนก็ได้ครับ ในช่วงนี้นะครับตัวที่2นะครับเราต้องทำการคัดลอก layer นะครับ ให้เราจิ้มที่คลิกเสียงหนึ่งทีครับ สังเกตนะครับจุด3จุดซ้ายบนนะครับให้เราจิ้มไปทีนึงจะมีคำสั่งคัดลอกครับ ตรงนี้มันจะดูเล็กไปหน่อยเนาะเราทำการขยายแถบไทม์ไลน์ขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้ นะครับ เราจะได้เสียงคลิกเสียงที่2แล้วนะครับให้เราทำการเลื่อนมา เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะครับ ทำการขยับนะครับ วิธีการขยับคลิปเสียงนะครับบางคนอาจจะงงเนาะบางทีมันจะคลิกไม่ได้นะครับเราอย่าพึ่งไปจิ้มนะครับให้มันขึ้นแถบสีเหลืองอย่าพึ่งนะครับ ให้จิ้มพื้นที่ว่างๆนะครับให้มันไม่ต้องการเลือกที่ไหนนะครับเราก็ทำการ จิ้มไปที่ เสียงคลิกนะครับและค้างก็สามารถเลื่อนแบบนี้ได้ นะครับนี่ นะครับอันนี้คือ ในส่วนของอันที่1แล้วนะครับ อันที่2เลื่อนมาเลย ปึ๊บใกล้ยังนี่นะครับช่วงนี้นะครับนี่ช่วงนี้นะครับ ทำการเลื่อนนะครับเหมือนเดิม ปึ๊บมาแล้วครับ เรามาดูในจุดที่3เลยนะครับนี่จุดตรงที่จิ้มตรงระฆังเนาะ นะครับ ทำการคัดลอกทีหนึ่งนะครับผมลืมบอกไป นะครับมาที่ในส่วนของคลิกระฆังนะครับ จุดนี้นะครับเราทำการย้ายมาเลยครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูหน้าจอนี้นะครับกดผิดนะครับ เดี๋ยวเราลองเพลย์ดูนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมจะทิ้งช่วงท้ายไว้นิดนึงนะครับเนี่ยก็หายไป นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ดูนะครับมามันโอเคแล้วนะครับในส่วนนี้ใส่Subscribe ใส่เสียงไปแล้วนะครับ เราก็กด Export File เลยครับ เหมือนเดิมครับแล้วก็บันทึกเป็นวิดีโอไปเลย นะครับรอสักครู่เนาะ ไม่นานครับเพราะว่าคลิปมันสั้นๆนะครับ ก็กดกากบาทไปครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาลองทดสอบการใส่เข้าไปดูนะครับใส่ไปในวิดีโอของเรา นะครับจิ้มที่สร้างใหม่นะครับแล้วก็ไม่ต้องตั้งชื่อ นะครับตั้งชื่อก็ได้นะครับเทส2ไปนะครับต่อไปนะครับ16:9นะครับเดี๋ยวผมก็หาวิดีโอสักวิดีโอเนาะ นะครับเลือกอันนี้นะครับ เอาเป็นวิดีโอนี้ก็ได้ครับนี่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเลือก layer นะครับเลือก media แล้วก็เลือกไปในส่วนของ kinemaster นะครับ เลือกคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะครับที่เราทำขึ้นมานะครับก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับจะขึ้นเป็นสีเขียวเนาะให้เราทำการเข้าไปที่ Chroma Key นะครับนี่แล้วก็เลือกเปิดไปแล้วก็จะหายไปแล้วนะครับ นี่จะขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองกด play ดูก็ได้ครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงของคลิปวิดีโอนิดนึงนะครับนี่ นะครับเพย์ใหม่นะครับ นะครับ แล้วก็เพิ่มความเนียนนิดนึงนะครับให้จังหวะเข้านะครับ จังหวะ ออกก็ได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นจังหวะออกเนาะขึ้นจังหวะ ตรงนั้นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาจังหวะตอนออกแล้วกัน ผมจะเอาเป็นค่อยๆจางหายก็ได้นะครับ เลือกให้มันนานนิดนึงนะครับเอาสักประมาณ 1.5 แล้วกัน นะครับ ในช่วงต้นมันยังไม่ขึ้นนะครับตรงนี้เราจะตัดช่วงนี้ออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดออกนิดนึงนะครับ ด้านซ้ายออกไปนะครับนี่จะใส่ประมาณช่วงนี้นะครับ และจุดเริ่มต้นนะครับการเคลื่อนไหวตอนเข้านะครับ ผมจะเอาเป็นเลื่อนลงก็ได้นะครับเอาเป็นสัก นี่ครับ 1.5 เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาเพย์ดูนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะเร็วไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะปรับในช่วงการออกนิดนึง เอาสัก 2 วินะครับ เอาใหม่ครับ เดี๋ยวลองเพลย์ดูใหม่ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำวิดีโอ Subscribe นะครับสำหรับที่ใครจะไปใส่นะครับ จะใส่ตรงกลางจอ หรือจะเลื่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการปรับก็ได้นะครับ ตรงนี้ปรับลงมาด้านล่างก็ได้นะครับ ปรับย่อขนาดให้เหลือเล็กลงนี้ก็ได้นะครับ จะใส่ไว้มุมขวาล่างนี้ก็ได้ แล้วก็เลื่อนของเราเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวลองเพลย์ดูวิธีนะครับ ถ้าเราใส่มุมขวาล่างนี่เป็นไง นี่นะครับ ก็เหมือนที่หลายๆช่องก็ทำเนาะ แต่เราก็สามารถทำในโปรแกรม kinemaster ได้นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ใน kinemaster นะครับ มีให้เลือกใช้งานได้อย่างเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามสอนเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามช่องทางช่องให้ด้วยนะครับ แล้วกดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้วิธีการทำต่างๆ ก็สามารถ inbox ตอบมาได้นะครับ ว่าต้องการให้สอนเรื่องอะไร ให้ทำเรื่องอะไรนะครับ ก็ยินดีจะหาข้อมูลเพื่อจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ แล้วก็หวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่สำหรับคนที่เริ่มจะไปทำเป็นยูทูบเบอร์เนาะแล้วก็ไม่รู้นะครับ แบบบางคนอาจจะไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ในการใช้งานมีมือถือเครื่องเดียวนะครับ ก็สามารถใช้มือถือเครื่องเดียวเนี่ยในการทำคลิปวิดีโอของเราเพื่อลง YouTube ลงใน YouTube ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ